ถ้าอยากใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ได้รับผลลัพธ์เร็วมากๆ เวอร์ชั่นเร็วเกินคาดด้วยนะ ไม่ใช่เร็วแบบอ๋อฉันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น no ต้องแบบเกินคาดไปเลย หนูจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนั้น บ่อยที่สุด แล้วรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยบ่อยที่สุดค่ะ อธิบายเพิ่มเติม อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายดี วันวันหนึ่งหนูหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไป ในจิตใต้สำนึกหรือในจักรวาล หนูบอกว่าหนูอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายดีใช่ไหมลูก เป้าของหนูชัดมาแล้วว่าหนูคือแม่ค้าออนไลน์ขายดี เป้าชัดแล้วนะ หนูพูดว่าหนูคือแม่ค้าออนไลน์ขายดีกี่ครั้งต่อวัน นี่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ หรือทั้งวันหนูไม่เคยพูดถึงเลย ทั้งวันหนูไม่เคยคิดถึงเลย ทั้งวันหนูไม่เคยนึกถึงเลย ทั้งวันหนูไม่เคยรู้สึกถึงเลย เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเป้าหมายความฝันนั้นบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเข้าไปอยู่ด้วยการพูด ไม่ว่าจะเข้าไปอยู่ด้วยการคิดนึก หรือจะเข้าไปอยู่ด้วยความรู้สึก เอาตัวเองเข้าไปอยู่บ่อยๆ เหมือนที่โค้ชหว้าชอบพูดว่า เวลาเราตั้งเป้าแล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบ หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น เราต้องเอาคิดนึกรู้สึกคำพูดจินตนาการทุกอย่างไปอยู่ในเป้าหมายนั้น เก็ตปะ?